ครับ เดี๋ยวอาจารย์ว่าบางทีเงินหลายขอปล่อยก่อนนะครับเพชรลำชีก่อนครับ
ครับครับ
ราคาที่312ไหลถึง330ครับเพชรลำชีในสายอึ่งคาย ผู้ใดที่โจทย์กันกับศิลป์ไอ้กับแบบปุบอิบร้อยป้ากับบางนี้เด้อเพชรลำชีนะ
อ๋อลำตัว สุดยอดเลย
แสนมหาราช300ไหล10วิ จับไปไว้ครับ ไปครับแสนมหาราชนะ เดี๋ยวคนมันไหลไปอยู่ดอกเดี๋ยวคนไกลผมปล่อยให้ครับแสนมหาราชจับสายไฟรอดรถนะครับ
ไป
ไปอยู่เรื่องฟ้าเจ้าของ10ครับสันซาวครับ1 2 3ปล่อยครับสันซาว เบิ่งไปก่อนพวกเอาสิซอยไปก่อนครับของหนุ่มโคกเพชร JN เป็นตัวหนักครับ JN หนักเลย ครับสีลงในน้ำในเด้อของครับหนุ่มโคกเพชรโอ้ยเข้าไปกับทุกท่านที่สันซาวนะ ลงแล้วครับตามแล้วครับของ JN ครับเป็น นะครับบังมื่นช่วงนี้ปล่อยบังมื่นครับ น้องกัปตัน25 45ขอให้โชคดีครับน้องกัปตันครับ1 2 3ปล่อยครับน้องกัปตัน1 2 3ปล่อยครับน้องกัปตัน
โอ้ ลำตัวเหียงงาม
สปีดง่ายมันนี่เนาะรอบแรกเนาะ
ลำตัวเหียงงามแม่มึงมาแล้วคน ปฏิมับ โอ้ปากเรือสายไฟ ไฟหมื่นเนาะไฟหน่อยเนาะจังบ่ขาด เราบัง โอ้ยทีเดียว
1 2 3ครับเจโคดา บางขอบแก้แก้วว่าลูกตึงใครบอกว่าพวกเขาครับมั่นใจบางนี้มีเท่าไหร่ใส่เข้าไป
จับสายไว้ครับขวัญใจคือลม
หัวนอกสมรสพ้นจากมาแล้วผู้ของพวกเราได้ครับหัวนอกสมรส ไปบ้านดีน้ำน้องหรือว่าไปบ่ดีคือบ้านก่อนเด้ออาจารย์ มันอ่อนมันอ่อนนะแบบนี้ต้องใส่น้ำอีกเยอะๆนี่ครับ1 2 3ปล่อยครับ นครวัดชุมแพเอา ซื้อนี่ตะกี้ตะกอนข้าเจ้ากระยานยาน มามือหลังๆมานี่พอยานนี้ตั้งแต่ต่ำอย่างเดียวนะ
พิทักษ์ชนครับจับสายไว้ครับพิทักษ์ท่อ3ครับ30 40
ยามบอกครับซุปเปอร์ทีนะ ราคานั้นไป300เด้อราคาที่
30 40
30 40ซุปเปอร์ทีขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับซุปเปอร์ที โชคปิ่นทอง93ไม่พอครับหนักเลยครับโชคปิ่นทอง นี่เลยมา2 มือ2 คืน3 คืนแล้ว พอทันผ่านจะเด้อพอเอ้ย
จับสายไว้ครับสิทธิ์ปูทอง
เอาเปลงนะครับโชคปิ่นทองครับเวลา260 วินาที น้องเอิร์ธเป็นรับลูก น้องฟิล์ม300เพียงขอให้โชคดีครับอยู่ฟ้าครับ1 2 3ปล่อยครับ1 2 3ปล่อยครับน้อง เอามายืนตัดสนามมอเตอร์คอร์สเพื่อนเราเพื่อนจะได้ขี่บ่มือแรง ได้ขี่บ่ละละคนมาขึ้นหลายแถบชี้โชว์ให้เบิ่งแน่เด้อ หาผู้ใดสิเบิ่งมอเตอร์คอร์สมาเขาคิวซื้อบัตรมา ช่วงนี้ครับช่วงวิทยาบกหนุ่มเมืองคำครับ1 2 3ปล่อยครับในสายอึ่งคาย ตัวใกล้ๆเห็นใหญ่ๆเลยละแบงซี่นั้นเป็นของ โชคบุญมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรกย้อนแล้วเด้อของโชคพิทยานะครับ
เอาบางหมื่นบางหมื่น
เอาเปลงแล้วครับ
รวมโชคฟาร์ม35 55ท่อ3
อยู่ในสายอึ่งไข่ครับบังนี้ครับบังเมิน มีทั้งหมด6บังหรือบังเมินครับได้30,000อยู่ดอกครับมันจำประมาณนี้ละ ขอให้โชคดีครับสว่างพี่ลมครับบวกสอรวมโชคฟาร์มครับ1 2 3ปล่อยครับ สว่างปีล่มบวกสอรวมโชคฟาร์มบวกนครอุดร90ราคาครับ1 2 3ปล่อยครับสาวน้อยบุญหลง พี่น้องสังเกตเบื้องบ่อนะครับผิดกับเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี่ บังไฟเมือนนี่ขึ้นไปพอดีจักบังนะครับมีแตมาเลือเตียวเท้าไปนะครับ คำมาจังมีบังพระเอกขึ้นไป เมื่อนี้ตั้งแต่บังแรกเลยนะครับขึ้นไปนี่จ่อยจ่อยจ่อยดุดตะพึดตะพื้นะครับ ไปดีเลยละบังนี่ก็ขึ้นนอนๆนิ่มๆแต่ก็ไปได้สุดคือกันนะครับ
สกมอีกทีหนึ่ง 1 2 3ปล่อยครับ1ไปครับอ้าวหนุ่มสกม เอาอีกแล้วเนาะพระเยซูยังมาเสียตั้งหลักเสียตั้งหลักอยู่นี่
จก1282สารคามขึ้นรถนะครับ
ไอ้ซื้อหมานครับ ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ โอ้ลำตัวกะ ไปได้คือกันครับหลังตังบวกน้องกระต่าย
30สามสาวพี่พรสามสาวพอสาม
สามสาวขอจบสามสาวขอจบดีครับ1 2 3ปล่อยครับ ไปครับสามสาวไปอยู่ที่ดาบันนนกับพ่อไปที่ดาบันนนหนักเลย มาลุ้นบังต่อไปครับ
สอสุเมธ64 74
ขอให้โชคดีครับสอสุเมธครับ 74
สุเมธสุเมธ
285ขอให้โชคดีครับเพชรนนท์สังครับราคาที่85ครับ1 2 3ปล่อยครับเพชรนนท์สัง น้องเปียโนครับเวลา390 วินาทีครับน้องเปียโน เหมือนคนแล้วเป่าได้เรื่อยๆของ เพชรตัดเพชร วัดจังแล้วเป่าได้ครับเพชรตัดเพชร พ่อแม่หมากัดเพชรได้เพชรตัดเพชร ฟังดีๆเด้อปฏิว่าหมากัดเพชรพ่อแม่นะเพชรตัดเพชร 3เพียงเดียงพร้อมขอให้โชคดีครับเนี่ยหาซุปเปอร์ราคาที่300ครับขอให้โชคดี1 2 3ปล่อยครับเนี่ย ไปอยู่ครับเนี่ยฮาวซุปเปอร์นะครับผู้ลำตัว 3 ดาวหลักเมืองครับเดี๋ยวบอกอาการดาวหลักเมืองครับดาวหลักเมืองหางขาดเราด้วยดาวหลักเมือง
เอาสามขึ้นนะสองคน
หางขาดครับดาวหลักเมืองครับหางขาดลงไฟตูนนะ เวลาครับ60 วินาทีครับดาวหลักเมือง หางขาดครับ มาบ้างหมื่นเพชรขวาง
เศรษฐีลูก
เศรษฐีลูกไก่ป้าบวกเจ๊หญิงนะเจ๊หญิงสั่งเลย
20
ดูในสายเครื่องให้ครับราคา20
25 35
25 35ขอให้โชคดี เศรษฐีลูกไก่ป้าครับพร้อมแล้วขอโชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับ เศรษฐีลูกไก่ป้าครับเมียหาเจ๊หญิงสั่งลุยนะ บวกหนุ่มเมืองคำ หอมแดงก็ดังระเบิด
บวกน้องกล้วยทอ3ครับ90 30
ดาวหลักเมืองบวกน้อง
น้องกล้วย
น้องเต้ยครับดาวหลักเมืองบวกน้องเต้ยราคาที่
90
300ขอให้โชคดีครับดาวหลักเมืองครับ1 2 3ดาวหลักเมืองบวกน้องเต้ยนะ หอมแดงคนดังระเบาได้ครับหอมแดง โอ้ยลำตัวนะครับตีเสร็จปุ๊บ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 ตรงตรง สอรวมโชคฟาร์มครับราคาที่40 60ในสายเงินให้พร้อมขอให้โชคดีครับสว่างพี่ลมครับ1 2 3ปล่อยครับ กำนันโจกับคุณนายแก้มดำครับ300 บาท ประเภทหางเบาเป็นเบาครับพร้อม กำนันโจบวกทองพักดีบวกสว่างพี่ลมไม่กลัวใคร คุณสินพลินา ขอให้โชคดีครับ1 2 3ปล่อยครับในสายอื่นใคร
ออกตัวแบบนี้ก็แย่แล้ว
บวกไม่วัดจุบูจุคนหลดบวกราคาใหญ่ครับทองพักดีทองพักดี
เจ้า 95 มันเจ้าอยู่แล้ว ออก300อะแหละ
เด้อของ นครวัดชุมแพใคร ขอให้โชคดีครับนครวัดชุมแพครับ1 2 3ปล่อยครับ90มาลาก10วินครวัดชุมแพ เบาพื้นควบเบาเบาดีเด้อสาวน้อยบุญหลงเต็มครับเพชรลำชี
โดดน้ำเลยหัวหน้าโดดน้ำเลย โดดน้ำเลยหัวหน้าโดดน้ำ
สาวน้อยบุญหลงราคาที่95 95ขอให้โชคดีครับสาวน้อยบุญหลงครับ1 2 3ปล่อยครับ ราคา295สาวน้อยบุญหลงนะครับ มาครับติดตามมาเลยครับหลักนครวัดชุมแพครับราคาที่90ลาก10วิ95 10วิ95ลาก10วิครับ